โรงเรียนบ้านหัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประถมศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง กิจกรรมที่ เจ็ด มือยาง จุดประสงค์ของกิจกรรม หนึ่ง เพื่อสังเกตและอธิบายหน้าที่ของกระดูกมือของมนุษย์ สอง เพื่อสร้างแบบจำลองและเปรียบเทียบแบบจำลองมือกับมือของจริง สาม เพื่อสังเกตและอธิบายความสัมพันธ์ของลักษณะและหน้าที่ของกระดูกมือ อุปกรณ์สำหรับการทดลอง
ฝาเราบ่มีกระดูกหรอเอออีเดียอืมฝาเราบ่มีกระดูกเฮ้ยใช่เราอะเอาเอาขึ้นหน่อยเอาขึ้นหน่อย เดี๋ยว กูมาให้เดี๋ยวกูมาให้เดี๋ยวกูมาให้เฮ้ยทำไมผมมันเต็มเลยวะเฮ้ยเนี่ยเขาใส่ใส่อีกสองชั้นแล้ววะอ๋อพอแล้วพอแล้ว ยังไม่เต็มเลย
มีครบทุกนิ้วไหมครบทุกนิ้วหรือยังอ่ามัดเลยมัดเลยมัดคอร์ดเลย
มาเต็มเลย
ฮะได้ไหม
มันต้องได้ยิน
ไม่ได้โอเคไม่ได้ก็ติ๊กตรงคำว่าไม่ได้เห็นไหม
อันไหน
เห็นไหมหรือสิ่งของไม่ได้อ่ะแล้วก็วาดลงไปวาดภาพมันลงไป
เขาใส่มือ
ไม่ได้ใช่ไหมถ้าไม่ได้ติ๊กว่าไม่ได้นะครับ
เอาวาดรูปสิลูกวาดรูปเอาพี่เชอรี่วาดก่อน
วาดรูปมันลงไปวาดรูปมันลงไป
วาดรูปนิ้วมือเราน่ะลูก
พี่เชอรี่
เออ
อันนี้เหรอ
เหมือนกลุ่มอื่น
เอาเขาแบบอันนี้คือว่า วาดมือมาเป็น
เออ
เชอรี่อันนี้ทำไม
อ่ะมันมันจับขวดน้ำได้ไหมถ้า
ไม่ได้
ไม่ได้หนูก็ทำต่อไปอันที่สองใช่ไหมทีนี้
อืมค่อยใส่
แข่งเข้าไป
อย่าฟ้า
ไหนมีไหมอ๋อมีอยู่อ่าใส่ใส่
บอกมัน จะงอคน
มันงอได้
อ้าว
มันเห็นครูโยก
เดี๋ยวนะ แน่
เอา
พี่วาดหลอดไม่เป็นเลยอ่ะเอ้ยไม่ใช่พี่วาดมือไม่เป็นเลย
ไอ้คิม